อีกเรื่องหนึ่งที่เราจับตาอย่างใกล้ชิดก็คือสถานการณ์ในพม่านะครับวันนี้จะชวนติดตามสถานการณ์ในพม่าในมุมมองของการสู้รบระหว่างกองทัพพม่ากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเลือกมาแค่ในพื้นที่ที่ติดกับชายแดนประเทศไทยนะครับก็คือรัฐกะเหรี่ยง กับรัฐกะเรนีรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยจะติดกับชายแดนประเทศไทยที่จังหวัดตาก รัฐกะเรนีจะติดกับชายแดนประเทศไทยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ถ้ามีแผนที่ขึ้นแผนที่ให้เห็นภาพก็ได้นะครับเราจะเจาะแค่รัฐกะเหรี่ยง กับรัฐกะเรนีตรงนี้ทำไมถึงเจาะแค่พื้นที่2จุดนี้เห็นไหมครับสีแดงที่ขึ้นในแผนที่ตรงนี้เนี่ยก็คือพื้นที่ที่เราจะพูดคุยกันเป็นหลัก ทำไมถึงเจาะแค่พื้นที่2แห่งนี้ไม่ใช่เป็นเพราะว่าพื้นที่อื่นไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับ รัฐกะชินก็มีการสู้รบรุนแรงอยู่ รัฐยะไข่ก็มีการสู้รบรุนแรงอยู่ แต่ว่าที่เจาะ2พื้นที่นี้เพื่อทำให้เห็นว่าพื้นที่ในพม่าที่เป็นชายแดนติดกับประเทศไทยตอนนี้ การสู้รบดุเดือดจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นความกังวลที่เราพูดถึงมาโดยตลอดแล้วแหละครับ ว่าการสู้รบที่เกิดขึ้นติดชายแดนไทยที่ดุเดือด ก็อาจจะส่งผลกระทบเป็นความเสี่ยง ถึงประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ชายแดน หรือว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงผู้หนีภัยการสู้รบผู้หนีภัยสงคราม ไปจนถึงเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการค้า หรือเรื่องอื่นๆทางอ้อมมากมายนะครับชวนเจาะแค่2พื้นที่นี้ให้เห็นภาพเลยครับว่าการสู้รบในพม่ายังดุเดือดจริงๆเราจะเริ่ม จาก รัฐกะเหรี่ยงก่อนละกันนะครับเมื่อวันที่ 26 มีนาคมก็คือวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดตากรายงานถึงสถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารพม่ากับฝ่ายต่อต้านที่มีทหารกองกำลังทหาร KNU กองพลน้อยที่ 7 และกองกำลังปกป้องประชาชนหรือว่า PDF ปรากฏว่ายังคงรบกันหลายจุดในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับ ตั้งแต่พื้นที่ชั้นในรวมถึงพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยพม่าด้านเหนือและด้านใต้ของอำเภอแม่สอดเมื่อเย็นวันที่ 25 ก็คือเมื่อวานนี้ฝ่ายต่อต้านได้บุกโจมตีสถานีตำรวจบ้านก้อเบงตำบลก้อเบงรัฐกะเหรี่ยงประเทศพม่ามีการปะทะกันอย่างหนักทั้งทางอากาศและก็ภาคพื้นดินฝ่ายทหารพม่าได้ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดใส่ฝ่ายต่อต้านและฝ่ายต่อต้านสามารถยึดสถานีตำรวจได้โดยเข้ายึดอาวุธและกระสุนปืนจำนวนมากเนื่องจากเป็นสถานีตำรวจที่ใหญ่มีกำลังตำรวจจำนวนมากขณะที่การสู้รบบริเวณชายแดนไทยพม่าทหารพม่าจากค่ายเลเตกอตรงข้ามตำบลแม่กุแล้วก็ตำบลแม่ตาวได้ใช้ปืนใหญ่ยิงใส่ฝ่ายกะเหรี่ยงทางด้านใต้ของเมียวดีตรงข้ามตำบลแม่กุแล้วก็ตำบลมหาวันนอกจากนี้ยังส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเพื่อขับไล่ฝ่ายต่อต้านที่กำลังพยายามจะยึดฐานที่มั่นของทหารพม่าด้วย อีกฟากหนึ่งครับบริเวณพื้นที่ตรงข้ามอำเภออุ้มผาง มีรายงานว่าพลเอกเนอร์ดาเมียผู้บัญชาการกองกำลังกอทูเลซึ่งเป็นบุตรชายของนายพลโบเมียอดีตประธานาธิบดีสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงร่วมกับกองกำลังปกป้องประชาชนหรือว่า PDF ยังพยายามที่จะยึดค่ายทีกะเปอร์ของทหารพม่าตรงข้ามบ้านหนองหลวงตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางทั้งสองฝ่ายมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนี่คือพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงตรงข้ามจังหวัดตากนะครับ เพื่อนๆถ้าดูอยู่แล้วอยู่จังหวัดตากโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่พื้นที่ใกล้ชายแดนเนี่ยรายงานผ่านคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้นจากอีกฟากหนึ่ง ของประเทศไทยหรือไม่นี่เป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลตรงข้อมูลจริงที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นข้อมูลที่มาจากทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ติดกับชายแดนเลยชวนคอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับรู้สถานการณ์ไปพร้อมกันทีนี้ขยับขึ้นไปที่รัฐกะยาหรือว่ากะเรนีตรงนี้จะติดกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ มีรายงานกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ KNDF ซึ่งเป็นชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเหมือนกันแต่ว่าเป็นกะเหรี่ยงแดงออกแถลงการณ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมายืนยันว่ากองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ยังเดินหน้ารุกคืบยึดพื้นที่จากกองทัพพม่าสถานการณ์ล่าสุดกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์สามารถยึดเมืองติดชายแดนไทยรวมถึงเมืองที่ติดกับรัฐฉานได้แล้ว7เมืองนับตั้งแต่ปฏิบัติการ 11-11 ที่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ได้เริ่มเปิดฉากโจมตีกองทัพพม่าเมื่อปลายปีที่แล้วพื้นที่ที่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ KNDF ยึดได้คิดเป็น 90% ของรัฐกะเรนีแล้วนะครับส่วนที่เหลืออีก 10% คือเมืองที่ในช่วงที่ผ่านมามีการสู้รบอย่างหนักยกตัวอย่างเช่นเมืองลอยก่อเป็นต้น นี่ ข้อมูลล่าสุด ของฝ่ายชาติพันธุ์กะเหรี่ยงแดงออกมาบอกเลยครับว่ารัฐกะเรนีหรือรัฐกะยาที่ติดกับแม่ฮ่องสอนของไทยเนี่ยรัฐกะเรนียึดได้แล้ว 90% แถลงการของฝ่ายชาติพันธุ์ยังบอกด้วยนะครับว่าในเบื้องต้นประชาชนในรัฐกะเรนีที่มีบ้านเรือนอยู่ในพื้นที่ควบคุมของฝ่ายชาติพันธุ์เนี่ยสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างอิสระแล้วเว้นแต่พื้นที่ที่ควบคุมโดยรัฐบาลทหารที่อาจมีความเสี่ยงถูกโจมตีหรือว่าอาจมีกับระเบิดแถลงการของกองกำลัง KNDF ย้ำเลยว่ายุทธวิธีในการโจมตีกองทัพพม่าในช่วงที่ผ่านมาคือการร่วมมือกับแนวร่วมรุกคืบถล่มฐานทัพต่างๆของกองทัพพม่าโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ตั้งติดอยู่กับชายแดนไทยครับทำให้ในตอนนี้กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์อ้างว่าสามารถควบคุมพื้นที่ ติดชายแดนไทยได้แล้วด้วย โฆษกกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์กะเรนีระบุว่าถ้าให้นับฐานที่มั่นของกองทัพพม่าที่ยึดได้ในรัฐกะเรนีตอนนี้สามารถยึดได้แล้ว65ฐานด้วยกันนะครับ นี่ครับ รัฐกะเหรี่ยงที่จังหวัดตากรัฐกะเรนีตรงข้ามแม่ฮ่องสอน สถานการณ์สู้รบดุเดือดนะครับ รัฐกะเหรี่ยงนี่ยึดสถานีตำรวจมีรายงานการสู้รบดุเดือดตลอดแนวชายแดนที่ติดกับอำเภอต่างๆของจังหวัดตากของไทย รัฐกะยาเนี่ยกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์กะเรนีกะเหรี่ยงแดงเนี่ยบอกเลย ว่าตอนนี้พื้นที่ชายแดน ติดกับไทยเนี่ยควบคุมได้หมดแล้ว ส่วนทั้งรัฐของรัฐกะยาหรือว่ารัฐกะเรนีเนี่ยยึดได้แล้ว 90% สถานการณ์ที่เราหยิบขึ้นมาย้ำนะครับเราพูดถึงแค่พื้นที่ชายแดนที่ติดกับไทยพื้นที่อื่นๆรัฐยะไข่รัฐกะชินสองรัฐนี้ก็ยังมีการสู้รบอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้หยิบยกขึ้นมาแต่ว่ามีการสู้รบกันอยู่จริงๆนี่ละมั้งครับก็อาจเป็นเหตุผล ที่ทำให้ท่าทีล่าสุดของพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย ผู้นำการรัฐประหารของพม่า ออกมาระบุล่าสุด บอกว่าแม้เขาจะยืนยันที่จะจัดการเลือกตั้งในพม่าต่อไปเนี่ย แต่เขาก็ยอมรับเหมือนกันว่าการเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นที่รัฐบาลทหารพม่าจะเป็นผู้จัดในอนาคตเนี่ย อาจไม่ได้ถูกจัดหรือว่าเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศนะ โดยการให้สัมภาษณ์นี้พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวทาสซึ่งเป็นสื่อของรัสเซียนะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์ The Global New Light of Myanmar ถอดบทสัมภาษณ์ มาเผยแพร่อีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี้ในช่วงหนึ่งผู้นำรัฐประหารพม่าระบุว่ารัฐบาลทหารพม่าจะยังคงเดินหน้าจัดการเลือกตั้ง โดยยังไม่ระบุถึงช่วงเวลานะครับเพียงแต่ระบุว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในจังหวะที่ประเทศมีสันติภาพและมีเสถียรภาพ เขาระบุว่าหากพม่ามีสันติภาพและมีเสถียรภาพเราก็มีแผนจัดการเลือกตั้งในส่วนที่เราสามารถทำได้แม้ว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นอาจไม่ได้ถูกจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศตามกฎหมาย โดยนับตั้งแต่พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายก่อรัฐประหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2021 เนี่ยนะครับรัฐบาลทหารพม่าก็ได้ต่อประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าว่ากันไปตามรัฐธรรมนูญของพม่าเนี่ยนะครับกองทัพพม่าสามารถประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินได้เป็นเวลา1ปีและสามารถต่ออายุออกไปได้แค่2ครั้งครั้งละ6เดือนเท่านั้น แต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญขนาดนั้นแล้วครับโดยฝ่ายรัฐบาลทหารพม่าใช้ช่องว่าก็จะขอใช้สิทธิ์ในการต่ออายุสถานการณ์ฉุกเฉินยื้อมาจนถึงปัจจุบัน การต่ออายุสถานการณ์ฉุกเฉินทำให้ประเทศพม่าอยู่ในภาวะที่ยังมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่นี่นะครับก็เท่ากับว่าการเลือกตั้งก็จะถูกยื้อ หรือเลื่อนออกไปด้วยเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญพม่าระบุไว้เลยนะครับว่าการเลือกตั้งจะ เกิดขึ้นได้เนี่ยจะต้องถูกจัดขึ้น หลังจากยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไปแล้ว ภายใน6เดือนเท่านั้น นี่ก็เป็นผลที่เกิดขึ้นแต่ว่าสิ่งที่อยากหยิบยกขึ้นมาให้เห็นภาพก็คือพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายผู้นำการรัฐประหารของพม่าดูเหมือนจะยอมรับไกลๆว่าถ้ามีการจัดการเลือกตั้งขึ้นจริงๆซึ่งรัฐบาลทหารพม่าก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะจัดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ การเลือกตั้งของพม่าก็อาจจะเป็นการเลือกตั้งที่ไม่สามารถจัดขึ้นได้ทั่วประเทศอยู่ดี ผลจากอะไรก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผลจากความไม่สงบในหลายพื้นที่ผลจากการที่หลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่รอบๆที่เป็นพื้นที่รอบนอกเป็นพื้นที่ชายแดน มีการสู้รบกับกองกำลังชาติพันธุ์อย่างหนักในภาวะที่ดูเหมือนว่ากองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์จะรุกหนัก จนทหารพม่าไม่สามารถควบคุมพื้นที่ และพื้นที่เหล่านั้นก็ดูเหมือนว่ากำลังจะตกเป็นของฝ่ายชาติพันธุ์หรือไม่ นี่เป็นการยอมรับออกมาไกลๆของผู้นำการรัฐประหารของพม่าแล้วล่ะครับ นี่คือสถานการณ์ในพม่านะครับเราพยายามเอาเรื่องนี้มาเกาะติดเป็นประจำทุกวันเพราะว่าอย่างที่อยากจะย้ำเลยแหละครับว่าเรื่องนี้สำคัญจริงๆเรื่องนี้คงไม่มีใครปฏิเสธแล้วนะครับว่าเรื่องนี้จะกระทบกับคนไทยแน่ๆและไทยจะมีบทบาทในเรื่องนี้มากขึ้นในปีนี้อย่างที่เรารายงานไปเมื่อวานนะครับเรากำลังพูดถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่ไทย kick off ส่งไปให้พื้นที่ของพม่าแล้ว ต้องติดตามในหลายมิติเลยครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.